สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วิดีโอนี้นะครับผมจะทำ วิดีโอในหัวข้อ เอ่อ เวลาที่เหมาะสมที่ควรจะเข้าไปเทรดตลาด Forex นะครับ ซึ่ง ตลาด Forex เนี่ยนะครับเป็นตลาดที่ เปิดให้เราซื้อขายเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่ตีห้าวันจันทร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย นะตั้งแต่ตีห้าวันจันทร์เนี่ยตลาดจะวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าเราโหลด เปิดบัญชี demo หรือว่าโหลด เอ็ม ที โฟร์ มามาลอง demo ดูนะครับ จะสังเกตว่าตัวเลขมันวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วมันเป็นโปรแกรม real time ถ้าตลาดตลาดจะปิดอีกทีก็ ประมาณตีสี่หรือตีห้าวันเสาร์บ้านเรานะครับ ที่เหตุผลที่ตลาด Forex เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่า เวลาแต่ละประเทศเนี่ยมันเหลื่อมล้ำกันนะครับ ประเทศที่ เปิด ตลาด Forex เนี่ยก็มีนิวซีแลนด์ออสเตรเลียนะครับญี่ปุ่นแล้วก็ทางยุโรปนะครับแล้วก็ ทางอเมริกา นะครับ ประมาณตีสี่ตีห้าบ้านเราเนี่ยครับ ตลาดทางนิวซีแลนด์กับ ออสเตรเลียเนี่ยจะเปิดประมาณช่วงเช้าช่วงเช้าเนี่ยครับจะเป็นโซนทางนิวซีแลนด์ออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่น พอช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นโซนทางช่วงบ่ายถึงเวลาประมาณ กลางคืนนะครับก็จะเป็นโซนทางยุโรปแล้วก็อเมริกา นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมตลาด Forex เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่า เวลาแต่ละประเทศเนี่ยมันเหลื่อมล้ำกันนะครับเมื่อเวลาเหลื่อมล้ำกันเนี่ย ตัวเลขมันก็เลยวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะจะมี volume การซื้อขายเข้าไปตลอดนะครับแต่ ถึงอย่างไรนะครับ ตลาด Forex เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จริงแต่มันจะมีช่วงเวลาที่ตลาดมันวิ่งดีกับตลาดมัน sideway นะครับ ผมสรุปเลยนะครับ ตลาดที่ ช่วงเวลาที่วิ่งดีเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ประมาณ บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับบ่ายสองเป็นต้นไปจนถึงเวลาประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับ อันนี้คือ คือปกติของมันนะครับ ช่วงเช้าถ้าเราจะเข้าไปเทรดนะครับ ก็เทรดสกุลเงินเยนส่วนมาก ถ้าผมจะเทรดช่วงเช้าเนี่ยจะเทรดสกุลเงินเยนตั้งแต่เวลาไปเจ็ดโมงเช้าถึงประมาณเก้าโมงเช้านะครับถ้า ถ้าถ้าหลุดเก้าโมงเช้าไปแล้วเนี่ยนะครับตลาดมันจะ sideway ถ้า sideway เนี่ยเราไม่ควรเข้าไปเทรด นะครับ แล้วก็ ช่วงเช้าถ้าเราจะเข้าไปเทรดเราควรจะดูเข้าไปเทรดใน ในช่วงที่มันมีข่าวนะครับ ช่วงเช้านะครับแล้วเราจะเข้าไปเทรดมีสอง สองแบบก็คือ เทรดในช่วงตลาดญี่ปุ่นเปิดก็คือประมาณ เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าหรือประมาณสิบโมงนะครับ หลังจากสิบโมงถึงประมาณบ่ายโมงเนี่ยนะครับไม่ไม่ควรเข้าไปเทรดเพราะว่าตลาดมันจะ sideway แล้วก็อีก อีกจังหวะหนึ่งที่เราจะเข้าไปเทรดคือ ให้เราดูข่าวช่วงเช้าว่าข่าว สีแดงนะครับมันมีข่าวสีแดง ของ ของอ่าค่าเงินอะไรบ้างช่วงเช้าส่วนมากจะเป็นข่าวสีแดงของค่าเงิน ออสเตรเลียกับ นิวซีแลนด์นะครับเนี่ยนะครับ อย่างวันจันทร์นะครับก็มีค่าเงินของออสเตรเลียเป็น retail sale ยอดยอดค้าปลีกนะครับ ตัวเลขออกมาดีนะครับ แล้วก็วันอังคารก็มีข่าวดอกเบี้ยของออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ตีสี่ ตีสี่สี่สิบห้าก็เป็นข่าว สีแดงของค่าเงินดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปเทรดก็ ก็ดูจังหวะช่วงนี้นะครับ ช่วงเช้าส่วนมากจะเป็นข่าวทางโซน นิวซีแลนด์กับออสเตรเลียนะครับแล้วก็ญี่ปุ่น นะครับ พอช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะเข้าไปเทรด ตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ สิบโมงถึงบ่ายโมงนะครับผมไม่แนะนำให้เข้าไปเทรดเพราะตลาดมันจะ sideway นะครับแล้วพอช่วงกลางคืน นะครับประมาณสัก ห้าทุ่ม นะขึ้นไปเนี่ยนะครับห้าทุ่มขึ้นไปเนี่ย ก็ไม่แนะนำให้เข้าไปเทรดเพราะว่า volume การซื้อขายมันจะลดลงพอ volume การซื้อขายมันจะลดลงมันจะ sideway นะครับ เรามายกตัวอย่างกันนะครับอย่างเช่น เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็คือวัน วันพฤหัสนะครับวันนี้วันศุกร์ ผมทำวิดีโอนี้วันศุกร์วันที่แปดเดือน สิบเอ็ด สองพันสิบสามนะครับเมื่อวานวันที่เจ็ดเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อวานมันมันมันมีข่าวนะครับ เมื่อวานอย่างช่วงเช้าเนี่ยนะครับประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับเรามาดูกราฟกันนะครับ ดูกราฟของ เอ ยู มันมีข่าว เจ็ดโมงครึ่ง อ่าเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยมันเป็นข่าวนะครับเจอข่าวแท่งนี้เจอข่าวของ ของออสเตรเลียนะครับเห็นไหมครับว่าตัวเลขออกมา หนึ่งจุดหนึ่ง เค นะครับ เนี่ยตัวเลขออกมาแย่มากเขา forecast ที่ สิบจุดสาม นะครับแต่ออกมา หนึ่งจุดหนึ่ง เค เนี่ยนะครับ เมื่อวานผมไม่ทันเข้าไปเทรดนะครับถ้าใครทันตลาดช่วงเช้า เจ็ดโมงครึ่งนะครับพอตัวเลขออกมาปุ๊บเนี่ยครับ เราก็ sell เลยนะครับเนี่ย แท่งนี้นะครับกำไรไปสี่ สี่สิบ ห้าสิบจุดเลยนะ เราไม่ต้องเก็บเยอะนะครับเก็บ ยี่สิบ สามสิบ จุดก็ได้ถ้าเกิดข่าวออกมาไม่ดีอย่างนี้นะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปเทรดจังหวะเดียวนะครับก็คือช่วงข่าว ทางยุโรป ช่วงเช้าช่วงบ่ายนี่ผมไม่ได้เทรดเลยนะครับ ผมจะเทรดประมาณเนี่ยครับสอง เนี่ยหลังจากข่าวออกเพราะว่าเมื่อวานมันมีข่าวดอกเบี้ยของยุโรปแล้วก็ข่าว จี ดี พี ของอเมริกานะ Advanced จี ดี พี เรามาดูค่าเงิน อี ยู นะครับ เมื่อวานเนี่ยข่าว อี ยู มันออกนะมันลดดอกเบี้ยนะครับ มันก็ลงนะครับร้อยกว่าจุดนะครับ สองแท่ง แต่เมื่อวานนะครับผมไปเทรดคู่เงิน อี เจ นะครับ อันนี้คือผลเทรดของผมใน ใน Zulu Trade นะครับ ถ้าใครสงสัยว่า Zulu Trade คืออะไรนะครับ ก็เข้าไป ดูในเว็บไซต์ของผมได้นะครับ zulu trade for you dot com นะครับ ผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับระบบ Zulu Trade ในเว็บไซต์นั้นนะครับ อันนี้เป็นผลเทรดของผมเมื่อวานนะ เมื่อวานผมเข้าไปเทรดจังหวะเดียวนะครับ ช่วงบ่ายก็ไม่ได้เทรดเลยนะ เพราะว่าผมดูแล้วมันมีข่าวนะครับ ข่าวแรงด้วยนะครับ ผมก็เลยเข้าไปเทรด ไปไอ sell อี เจ นะครับ นะครับ จะสังเกตว่า ออเดอร์นะครับ ที่ผมเปิดเนี่ยเขาจะบอกว่าวันเปิดวันปิดนะครับ วันเปิดวันปิดก็คืออย่างออเดอร์นี้นะครับ ผมกำไร สามสิบเจ็ด จุด ผมเปิดไปทั้งหมดนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ ออเดอร์นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ นะ สิบ ออเดอร์นะครับ แล้วก็ออเดอร์ก่อนหน้านั้นเนี่ยผม ผม buy buy ยู เจ นะครับ เมื่อวานมันมีข่าว ยู เจ ใช่ไหมครับ ข่าวดอลลาร์ของ อ่าเนี่ยครับ Advanced จี ดี พี ของ ของอเมริกาเนี่ยนะครับ ตัวเลขมันออกมา สองจุดแปด เข้า forecast ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ ออกมาดีมากนะครับ เราก็ไปดู คู่เงิน ยู เจ นะครับ เรามาดูคู่เงิน ยู เจ ช่วงที่ข่าวมันออกเนี่ยครับ ผมได้เนี่ยนะครับ แท่งนี้แหละ นี่นะครับ แท่งนี้แหละ ผมก็ นี่ผมก็เก็บกำไรมา สิบสี่ สิบสี่จุดหนึ่ง จุดนะ สิบสี่จุดหนึ่ง ปิ๊บนะครับ เขาจะบอกว่านะวันเปิดวันที่เจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นะครับ แล้วก็ผมปิด สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาที เห็นไหมครับ ผมถือออเดอร์นี้ผมถือแค่สามนาทีเองนะครับ ก็ได้มา สิบสี่จุดหนึ่ง จุด นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะจะเทรด ล็อตเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเทรดหนึ่งล็อต มันก็คือจุดละสิบเหรียญนะครับ ถ้าเราเทรด ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต มันก็คือจุดละหนึ่งเหรียญ มันแล้วแต่ว่า เงินเราในพอร์ตมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วพอมา อพอมาข่าว อี เจ นะครับ ผมก็ทำกำไรได้อีก นะครับ ทั้งหมด สิบ ออเดอร์เลยนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ อย่างเนี้ยผมกำไร สามสิบเจ็ด จุด เขาบอกว่า ผมเปิดนะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที นะครับ คือเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ใช่เวลาบ้านเรา ผมผมมาปิดที่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ออเดอร์นี้ผมถือประมาณชั่วโมงกว่านะครับ แต่ละออเดอร์ที่ผมเปิดไอ sell อี เจ เนี่ย ผมถือชั่วโมงกว่า นะครับ ชั่วโมงกว่า อันนี้ อันนี้ถือนานหน่อย เพราะว่าออเดอร์นี้ผมเปิดออเดอร์แรก สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที ผมไปปิด สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ก็รู้สึกว่าจะประมาณ สองชั่วโมง กว่า สามชั่วโมงนะครับ แต่ก็ปิดทำกำไรไป นะผมเล่นข่าวนะครับ อันนี้คือ คือเมื่อวานผมเล่นข่าว ผมเทรดตามข่าวนะครับ แล้วก็ตามเทคนิคด้วยนะครับ เพราะว่า เมื่อวานเนี่ยนะครับ อี เจ เอ่อ ยุโรป ยุโรปมันออกมาไม่ดีใช่ไหมครับ ผมก็ sell มันลดดอกใช่ไหมครับ ผมก็ sell ในจังหวะที่ ที่ อี เจ มันเด้ง มันเด้งขึ้นมานะครับ ผมก็ไล่ sell ผมก็มาปิด รู้สึกจะมาปิดช่วงนี้นะครับ แล้วแต่ว่ามันลงไปเยอะกว่านั้นก็ไม่เป็นไรครับ พอร์ตนี้นะครับผมเปิดซื้อขายมาทั้งหมด แปดสิบเก้า ครั้งนะครับ การซื้อขายที่ดีก็คือผมปิดทำกำไรไปทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ครั้งนะครับ ปิดขาดทุนไปแค่ สอง ครั้ง ถ้าผมรักษาสถิตินี้ไว้นะครับ อันดับผมใน ZuluTrade ก็น่าจะขึ้นติดหนึ่งในร้อยในอีกประมาณ สองหรือสามสัปดาห์นะครับ นี่ครับ จะสังเกตว่า พอร์ตของผมนะครับเขียวทุกออเดอร์เลยนะครับ อันนี้ หนึ่งหน้านะครับ ประวัติประวัติการซื้อขายนะครับใน ZuluTrade สำหรับคนที่เป็น Signal Provider เราดูเนี่ยนะครับ หนึ่งหน้าเนี่ยมันจะโชว์ทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบ ออเดอร์นะครับ ถ้าเราไปดูหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองของผมเนี่ย ก็บวกทุกออเดอร์นะครับ หน้าที่สามนะครับ อีก ยี่สิบ ออเดอร์ หน้าที่สามก็บวกอีกทุกออเดอร์นะครับ มาหน้าที่สี่นะครับ หน้าที่สี่นะครับ มีติดลบ ผมตัดขาดทุนไป สองจุดแปด pip นะครับ ตัดขาดทุนไปหนึ่งออเดอร์ นอกนั้นบวกหมดนะครับ มาหน้าที่ห้านะครับ หน้าที่ห้าก็ นะครับ มีตัดขาดทุนไปหนึ่งออเดอร์ อันนี้ก็ติดลบ เก้าสิบ cut loss ไป เก้าสิบสี่จุดหก pip นะครับ แต่สรุปโดยรวมแล้วคือพอร์ตนี้ผมกำไรรวมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม pip นะครับ ถ้าเขาจะ เข้าไป ดูรายละเอียดเกี่ยวกับ ZuluTrade นะครับ ก็ไปดูที่เว็บ ซูลูเทรดฟอร์ยู ดอท คอม นะครับ อย่าลืมนะครับว่า ตลาด Forex มันวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จริงนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ แต่เวลาที่จะเข้าไป make money นะครับ มันจะมีอยู่ อ่า มันจะมีเวลาของมันอยู่นะครับ ช่วงตลาดที่มัน sideway เราไม่ควรเข้าไปเทรด ตลาดที่ sideway ก็ช่วงประมาณ อ่า สิบโมงถึงประมาณบ่ายโมงนะครับ สิบโมงเช้าบ้านเรานะครับ ถึงเวลาประมาณบ่ายโมง นะครับ ถ้าจะเข้าตลาด นะครับ ก็เข้าช่วงประมาณบ่ายสอง นะครับ ถึงประมาณ อ่า ห้าทุ่มนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ ก็ไม่ควรเข้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไซด์เวย์แล้ว นะครับ แต่ถ้ามันมีข่าว นะครับ เราก็ดูข่าวเป็นช่วงๆไปนะครับ ถ้าเราจะเล่นช่วงเช้าเราก็ดูข่าวว่าช่วงเช้ามันมีข่าว ข่าวอะไรบ้างนะครับ แต่จะต้องเป็นข่าวสีแดงนะครับ เราถึงจะเข้าไปเทรด แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ ผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับ การวิเคราะห์ข่าวให้นะครับ ว่าการวิเคราะห์ข่าว การเล่นข่าว การเทรดข่าว เราจะวิเคราะห์ยังไงนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ